หนึ่งนะปามุ้ยหาบ่ฮู้ว่าแม่สาครน่ะเป็นหนี้เวียดเวียดมักมาถามแม่เนาะอันแม่แม่น้องอยู่บ่แม่น้องอยู่บ่ปามุ้ยว่าแม่บ่อยู่เนาะช่วงนั้นแม่ก็อยากบอกอยากอยากใส่ขึ้นว่าไปลี่ในการปานนั่นเนาะไปลี่หนี้หั้นนะพี่น้องแบบว่าคนเฮามันเป็นหนี้มันบ่อยากพบบ่อยากเจอหยังเนาะแบบมันบ่มีทางออกเลยพี่น้องมันมันมืดมันตันไปเบิดแล้วแล้วก็เวียดอันนะฮะมันโหดมันมันก็วัยรุ่นนี่แหละพี่น้องเตะต่างใส่เนาะ ปามุ้ยก็ตกใจมันเตะต่างมันโวยวายนะพี่น้องแล้วบัดนี้ปามุ้ยเลยถามแม่บัดนี้หลังจากที่แม่มาค่ำมืดและแม่สิมาเนาะกลางเว้นกลางเว้นและแม่บ่ได้อยู่และแม่ไปลี้พี่น้องก็แต่อีต้นแม่อยู่ได้แบบชีวิตก็แบบทุรนทุรายขนาดแม่เฮาก็มีความทุกข์หลายเนาะพี่น้องแล้วก็ไปลี้ค่ำแล้วจึงมาอันตะเวนตกดินแล้วก็มืดสลุกสลัวพู้นแหละไผบ่เห็นแล้วจึงมาเนาะและปามุ้ยก็ได้ถามว่าเราก็ว่าว่าเป็นหนี้เวียดเวียดนะมันจะมาเก็บเอาสมมุติว่าเรายืมอันล้านหนึ่งเราก็จะจ่ายมันมื้อละสามสิบห้าพันพี่น้องมื้อละสามสิบห้าพันหรือว่าสามแสนห้านี่แหละปามุ้ยก็ลืมลืมแน่เพราะว่าช่วงนั้นน่ะตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าซาวเนาะเพราะว่าเป็นช่วงที่แม่สาครน่ะเป็นหนี้หลายแล้วก็เป็นหนี้ทุรนทุรายหลายอย่างและบัดนี้น่ะแม่สาครก็ตัดสินใจว่าอยากขายเรือนสาเหตุหลักนี่ก็คือน้ำท่วมแล้วแล้วก็ปัญหาที่สองก็คือเป็นหนี้บ่มีทางออกสิหาเงินมาใช้หนี้เฮ็ดแนวใดก็บ่มีเลยเนาะพี่น้อง แล้วก็ขายเฮือนบัดนี้ขายก็บ่ได้ง่ายพี่น้องเนาะ ขายดินขายเฮือนหรือว่าขายรถนี่มันบ่ง่ายคือขายคำพี่น้องแล้วก็ไปเจ้าไปหยังแล้วก็เฮ็ดทางศาสนาแล้วก็เฮ็ดทางผีแหน่แล้วก็เอายาคูยาซังมาสูดสูดแท้สูดว่าก็เบิดเงินตัวนี้ก็หลายเติบเนาะพี่น้อง
<chuckles> เพื่อสิได้ขายพี่น้องเอ้ยสูตร
แล้วก็มีช่วงหนึ่งเนาะแม่สะคอนก็ไปเบิ่งมัดเบิ่งหมอแล้วว่าว่าแม่แม่เฒ่าหั้นบ่ให้ขายเพราะว่าช่วงนั้นหั้นแม่เฒ่าเสียแล้วเด้พี่น้องช่วงแม่สะคอนเป็นหนี้หนักหาแม่แม่แม่เฒ่าก็เสียแล้ว และบัดนี้น่ะ ไปดูหมอบัดนี้มันเป็นทรัพย์เก่าอะนะเพราะว่าแม่สะคอนได้ดินได้ดินจากอ่าปันมูลปันมั่งเนาะมันเป็นดินมูลดินมั่งแน่แล้วก็
อืมบ่แม่นดินหาเอง
บ่แม่นดินหาเองเด้พี่น้องเป็นดินที่พ่อแม่ปันให้และก็คือเพิ่นก็ห่วงทรัพย์เพิ่นเลยเนาะเพิ่นก็บ่อยากให้ขายก็ขายยากพี่น้องไผมาเบิ่งก็ว่าเออมื้ออื่นสิเอาแล้วก็มื้ออื่นว่าสิมาถอกเงินแล้วก็เปลี่ยนใจปั๊บเลยพี่น้องแบบ หนี้ก็เขาสิจี้คอเขาสิฆ่าเลยนะพี่น้องแล้วบัดนี้เรือนก็บ่ได้ขายง่ายๆแล้วก็ยุ่งยากแล้วก็แม่สะคอนน่ะไปเจอย่าท่านอยู่อั่นวัดภูค้อ และเอาเพิ่นมาสูตรเนาะ มาสูตรประมาณจักมื้อเกาะ
สามมื้อ
เออสามมื้อแล้วก็มีถ่านอันหนึ่ง เพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นก็ตกลงซื้อเลยเนาะ บัดนี้ราคาขายเฮาสิบอกพี่น้องว่าเฮาขายจำนวนเท่าใดเพราะว่ามันเป็นดินแคมทางมันเป็นเป็นดินอ่าหน้าทางเลขเก้า แม่นอยู่ดอกหน้าทางเลขเก้าแต่ว่าดินเฮามันมันบ่ได้กว้างบ่ได้ใหญ่เนาะ จักเม็ดคูณจักเม็ดว่า
ข้างหน้าหั้น สิบเมตร
ทางหน้าสิบเมตร บัดนี้ทางหลังอีก ทางหน้าสิบเมตรนะพี่น้อง และบัดนี้ก็ เพิ่นก็มี ย่าท่านอันย่าย่าอันน่ะย่าทิ้งอะไรเพิ่นก็มาสูตรให้และเพิ่นเพิ่นก็บอกไว้ว่าสามมื้อนะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็มาเบิ่งเนาะผู้สิซื้อดินผู้สิเป็นเจ้าของดินน่ะมาเบิ่งแล้วเพิ่นก็ตกลงแล้วคือสิแม่นมีแนวอันบังหูบังตาเพิ่นเนาะเพิ่นจึงตกลงนะพี่น้อง เพิ่นคิดว่าเป็นเฮือนของไอ้นิกแล้วก็เฮือนไอ้นางนำ
<chuckles> เพิ่นก็เลยซื้อเพิ่นคิดว่ามันได้หลายแรง
อืมบัดนี้เราจะมารู้ราคากันว่าขายได้ส่ำใด ก็คือเฮือนแม่สะคอนน่ะขายได้ประมาณอ่า สองล้านห้าแสนบาทเนาะ จำนวนที่ขายน่ะสองล้านห้าแสนบาทแล้วก็แม่สะคอนก็เอาไปใช้หนี้ใช้สินก็จำนวนหนึ่งก็ยังเหลืออยู่ประมาณสองล้านนี่แหละพี่น้องบัดนี้สองล้านแล้วเราก็ แม่สะคอนก็ ใช้หนี้ใช้สินนี่ก็จ่ายค่าหั้นค่านี่แหน่แล้วเนาะพี่น้องเงินผัดเงินมันมีมันผัดมีแต่รายออกมันบ่มีรายรับเนาะก็คือขายเรือนไปแล้วเราบ่มีหยังเลยเดะพี่น้อง
อืมบ่ได้ไปซื้อเลย
ก็คือเราจะบ่มีหวังที่อยู่แล้วเราบ่มีหวังอยู่หวังเซาแล้วเราขายเรือนไปแล้วเนาะแบบเราขายเรือนหลังทำอิฐนี่เพิ่นบอกว่า ให้เฮาเก็บเครื่องเดือนเดียวหนึ่งเนาะเพิ่นบ่ได้เฮาอยู่ดนแล้วก็ช่วงนั้นก็น้ำท่วมหนักอีกพี่น้อง
แบบคือเฮ็ดใส่เลยเนาะแบบ
น้ำท่วมแบบทั้งหน้าบ่เคยเข้าก็เข้าเข้าทั้งหน้าทั้งหลังแบบ
ไหลออกแบบ ไหลส่ำน้ำต้นตาลเลย
แม่นแล้วก็ซ้ำหนองสะเลยพี่น้องผู้ใดอยากเบิ่งว่าน้ำท่วมหนักส่ำนั้นไปเบิ่งในคลิปแรกๆตอนที่ปามุ้ยถ่ายเนาะเพราะว่าช่วงนั้นปามุ้ยก็เฮ็ดช่อง YouTube ก็
ตอนนั้นเรากำลังเฮ็ด
ยังบ่ได้เป็นแน่นะยังบ่ได้ฮู้วิธีถ่ายนะก็ถ่ายไปเลยพี่น้องคันว่าฮู้แนวนี้คือสิถ่ายแบบละเอียดว่ามันท่วมหนักส่ำใดอะนะพี่น้อง
อืม
แล้วก็บัดนี้นะท่วมแบบทุรนทุรายแฮงน้ำก็ท่วมว่างสิอยู่ก็บ่มีพี่น้องเครื่องของอะแบบหมุนไปเลยนะแบบอาภัพแฮง
เปียกเบิดเลย
แบบท่วมแบบ ตอนนั้นปามุ้ยก็เริ่มเก็บเครื่องเก็บของไปอยู่ในว่างอันเฮือนป้าแล้ว เพราะว่า
อืม
เฮาก็เก็บเครื่องเก็บของเกียมเลยเนาะเพิ่นก็บอกให้เฮาย้ายเด้เพิ่นก็สิมาเตรียมถมเด้เฮาอีกอย่างเฮาก็บ่อยากให้เพิ่นเห็นตอนช่วงน้ำท่วมย้านเพิ่นบ่ซื้อ แท้จริงนะเพิ่นซื้อเพิ่นก็บ่เอาอยู่แล้วเฮือนของเฮาเพราะว่าเฮือนของเฮามันเป็นทรงตั้งแต่กี้หั้นนะพี่น้องแล้วก็เพิ่นก็ต้องเฮ็ดใหม่เพราะว่าคนซื้อก็มีเงินเนาะ และแม่สาครก็ขายจำนวนสองล้านห้าใส่หนี้ใส่สินแล้วก็ประมาณยังเหลือสองล้าน สองล้านแล้วบัดนี้น่ะเฮาก็ยังบ่มีหยังบัดนี้เงินสองล้านก็มันเป็นเงินมูลได้เป็นเงินแม่เนาะมันบ่แม่นเงินเฮาเนาะพี่น้อง และก็อยากให้พี่น้องเข้าใจว่าเงินสองล้านบาทนั้นเฮายังบ่มีที่อยู่ได้บัดนี้เงิน
แล้วเราก็ได้ไปซื้อดินเนาะ
เออเฮาไปซื้อดิน
เรือนก็บ่มี แล้วก็ดินก็บ่มี
แม่นเฮือนก็บ่มีดินก็มีแบบว่าเฮาเฮาเริ่มจากศูนย์ใหม่เลยพี่น้องนับหนึ่งใหม่เลยบัดนี้น่ะเฮาก็ไปหาเลาะเบิ่งดินว่างเฮาสิไปลงมันก็บ่ได้ง่ายเนาะพี่น้องเพื่อสิหาว่างลงได้เนาะก็บัดนี้ไปหาเลาะ แม่สะคอนก็ไปเบิ่งหลายแห่งหลายหนก็เบิ่งว่างได้ก็บางทีก็ราคาสูงเกินไปเงินเฮาบ่ฮอดว่างที่เฮามักแน่เนาะเทิงดินเทิงเฮือนน่ะนะพี่น้องก็ไปหาเลาะเบิ่งแถวทางเลขสองเลขสิบ บัดนี้แหละมาเบิ่งว่างทางหลังตลาด ว่างที่เฮาไปอยู่ในช่วงช่วงหนึ่งเนาะช่วงนั้นเฮาก็เริ่มถ่ายคลิปแล้วพี่น้อง และบัดนี้นะแม่สะคอนก็ได้ตกลงซื้อเฮือนหลังนั้นน่ะมันเฮือนหลังนั้นน่ะดินก็กว้างแล้วก็ได้เฮือนนำเนาะ เฮามีความหวังว่าเฮาจะได้เฮือนแล้วก็เงินก็จะเหลือ
ได้เรือนสองหลัง
ปัจสุดท้ายนะเฮือนน่ะปวกกินเบิดเลยพี่น้องแล้วก็ดินที่เฮาซื้อน่ะในจำนวนราคาหนึ่งล้านแปดแสน หนึ่งล้านแปดแสนเงินเฮายังเหลือแต่สองแสนได้เพราะว่าเงินเฮามีสองล้านเนาะ บัดนี้นะแม่สะคอนก็เฮ็ดปัวแป้งบัดนี้นะ เฮ็ดปัวแป้งจนเบิดในดินตอนนั้นหาดินที่ซื้อล้านแปดนะพี่น้องบัดนี้ไหลรวมแล้วนะมันถืออยู่สองล้านสี่พี่น้องเฮ็ดเทิงเฮือนเทิงดินน่ะ
เป็นหนี้
เป็นหนี้อีกพี่น้องก็คือเป็นหนี้อีกและแม่สะคอนก็จำเป็นต้องได้ขายอีก ก่อมันนะเฮาก็เลยได้ขายและขายก็บ่ได้ง่ายพี่น้องขาย ขายบัดนี้นะเฮาขายขายจำนวนเท่าใดก็มาลุ้นกันต่อไปเอาไว้คลิปที่สองเนาะคลิปนี้เฮาจะเล่าเล่าส่ำนี้ก่อน
อืม ว่าว่าว่าเรือนหลังที่สามเราปีนี้เราย้ายเรือนสามหลังเนาะ
แม่นว่าครอบครัวของเฮานี่เป็นมาแนวใดคือเป็นหนี้เป็นสินกับแบบนี้เลยเนาะพี่น้องแบบว่าเฮาก็แบบทำอีดแม่ก็ตั้งแต่เฮายังน้อยเนาะแม่เพิ่นก็มีเคราะห์มีกรรมแหน่ฮอดช่วงอายุสามสิบปีพี่น้องสามสิบ สามสิบสามเป็นหนี้เป็นสินขายเลขก็คนคนจมหนีเนาะคนหนีและบัดนี้แม่สะคอนก็ได้ขายดินนาก่อนาเฮาสิเบิดนะพี่น้อง
ก็เราจะบ่มีนาแต่กี้เราก็มีนาเนาะเพราะว่าแม่เฒ่าปันให้
อือ มีนา แม่เฒ่าก็ปันให้ลูกสาวแล้วหั้นแหละแล้วกับแม่สะคอนก็ขายมาใช้หนี้ตัวเองแหละพี่น้องหนี้ที่เพิ่นฝากมานี่ก็จนเฮาใหญ่เฮาเป็นแสกเป็นสาวเพิ่นก็ย้อนว่าเพิ่นเป็นหนี้เป็นสินก็หนึ่งมาเพื่อเลี้ยงดูเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็จึงเป็นหนี้เป็นสินเนาะหาเงินก็บ่ค่อยได้หั้นนะพี่น้องแล้วก็เฮ็ดให้ตัวเองเป็นหนี้ค่อนข้างหลายแล้วก็เฮาก็เบิดเงินในตอนนั้นเรือนหลังที่สองก็ยังเป็นหนี้อีกพี่น้องเพราะว่าเฮาซื้อเฮาซื้อดินล้านแปดแพงได้ล้านแปดถือว่าแพงเนาะเพราะว่าเฮาก็ได้ดินกว้างพี่น้องเฮาก็มีความหวังปามุ้ยก็มีความหวังกับน้องน้อยว่าได้ดินกว้างว่าเออคันว่าบัดนี้มาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานมันก็บ่พอพี่น้องเฮ็ด
อืม
มุ้ยหมด
ก็บ่ได้หลังใหญ่ดอกเนาะไว้คลิปต่อไปเฮาสิมาเล่าให้พี่น้องฟังอีกไว้คลิปมื้ออื่นมื้อนี้เฮาจะเล่าส่ำนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้
เพราะว่ามันสิค่ำแล้ว
มันค่ำแล้ว
เฮาก็สิขอตัวลาไปก่อนฝากให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้เฮาอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เด้อสบายดีบ๊ายบาย